ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พวกผม ยาจงรวยแล้ว โอ้นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งทรงสิบรอดได้ละ ก็เป็นไข้เป็นอะไรตามฤดูมันอีกแล้วนะท่านผู้ชมโอ้ใจมันอ่อนแอครับอ่ะ ก็ไม่พูดมากทำเพลงท่านผู้ชมวันนี้เรามาเอาคืนบ้าง มาเจอกันหน่อยมา นี่เอาทุนมาหนาเตอะเลยไม่ได้มานานแล้วแบนมันไปแถวนั้น <laughs> มาวันนี้ไม่รู้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะผมมากับทุนเฮ้ยต้อง30สิ เรามากับทุนต้อง800นะท่านผู้ชมมา ดูกันว่าจะเป็นยังไงโอ้โห หมุนแรกก็เอาเลยฮะมาเลย700ฮะ เดี๋ยว เป็นไหนเป็นไหน มามักตีเบ็ดหน่อยๆ มาดูกันว่า เราจะรอดจะร่วงจะอะไรยังไงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ฮะ <laughs> มาเอาคืนซะหน่อยไม่รู้ว่าจะได้คืนไปสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชมโอ้โหครับตอนนั้น แตกแดกฮาว่าเหลือพยางอีอย่างจักอย่าง ทีนี้ก็ ล่า free spin นะท่านผู้ชม ล่า free game นะไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะโอ้เข้ายากยากนะ แรกๆเข้าโคตรดีอ่ะแต่หลังๆมาแม่งโคตรยากกว่าจะเข้าได้ เห็นไหมจะผ่านไปแล้ว30 ครั้งยังไม่เห็น free game ได้ลงได้ลุ้นอะไรเลย เอ้ยไปอีกดอกหนึ่งฮะW เลยดอกนี้โอ้โหไหลยาวๆไหลไปแล้วโอ้โหที่800ฮะ อุ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงบอกแล้วมันอย่าแหยงอย่าแหยง อย่าแง่ทำเสียอย่าแง่ทำเสีย ฮะโอ้โหมาซะเต็มเลย หน้าแถวกลางน่าจะเป็น ตัวอะไรสักอย่างนึงนะ น่าจะ work เลยเมื่อกี้ ผ่านไปแล้วครับ30 ครั้งได้ซอยเจ้าของอีกคือเก่าแล้วพี่น้องบอได้ลุ้น free game จากอย่าง <laughs> โอ้ยคือมาถอมาแถมมึงแท้ป่ะ พี่วงพี่เกมเนี่ย มา มึงกี่ขอยาขอซ่าขึ้นไหนต่อ ขอนี่มึงบันไลเลยนะ เปลี่ยนตัวแพงกูไปเป็นตัวถูกซะงั้น โอ้ เสียดายจังพี่น้อง เคิวหนา ดูมันมาแค่สองตัวโอ้โหชิบหายละ คิวหนาไปอีก สวยย้ำๆ โอ้เข้าไป โอ้เข้าไป โอ้ยตายพี่น้องกดมานี่จนสิมือหงิกแต่ว่าท่านปอฟรีเกมอยู่ อุ้ย เรื่องก็ได้รุ่นยังไม่ได้รุ่นแล้ว มันเป็นแต่หัวร้อนอยู่เด้อนี่ ตายแล้ว อีกจักดอกสิเป็นหยัง โอ้ก็ไปโอ้โห เต็มคาราเบลเลยดอกนี้โอ้โหไหลเร็วไหลเร็ว ไหลเร็วไหลเร็วโอ้โหไหลแล้วพี่น้องไหลแล้วโอ้โห จบที่โอ้โห 1,800นะพี่ชม เสียมันจะบอกฟรีเกมพี่น้อง เฮ้ยท่านผู้ชมถือว่าเราได้นะ สมควรที่จะพอเลยจริง เอาเราก็พอดีกว่าท่านผู้ชมเน้นใช้ไม่เน้นโชว์นะ <laughs> แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อสำหรับท่านใดที่อยากผลไม่เกมแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะขอบคุณและสวัสดีครับ